ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ กินอร่อยและมีประโยชน์ จัดว่าเป็นผลไม้ขั้นเทพเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ดีๆเพื่อสุขภาพค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เรารู้จักและคุ้นเคยรับประทานกันอยู่บ่อยๆ มีสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอร์รี่ มัลเบอรี่ แคนเบอรี่ และโกจิเบอร์รี่ ดูประโยชน์ของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่กันบ้างค่ะ ข้อที่หนึ่ง มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง อนุมูลอิสระเป็นต้นเหตุของความเสื่อมของเซลล์ ถ้าเซลล์เราเสื่อมมากๆ ก็จะไปออกที่อวัยวะแล้วตรวจพบอาจจะเป็นโรคเสื่อม อย่างเช่น โรคมะเร็งเป็นต้น สอง บำรุงสมอง ลดการเกิดโรคพาร์กินสันได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการเกิดสมองเสื่อม หรือโรคอัลไซเมอร์ได้ สาม ลดการเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบ อย่างในแคนเบอรี่ มีสารต้านแบคทีเรียที่เรียกว่า อีโคไล ป้องกันการอักเสบของปัสสาวะหรือลดการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะได้ สี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีไฟเบอร์สูง อันดับแรกทำให้อิ่มเร็ว มีไฟเบอร์ละลายน้ำได้ ดูดซึม ดูดซับน้ำตาลได้ ห้า ควบคุมน้ำตาลได้ ในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีแป้งต่ำ ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพ หก ลดระดับไขมัน แอล ดี แอล หรือไขมันเลวในหลอดเลือด ช่วยดูแลเรื่องระบบไขมันได้ดี เจ็ด ลดการเกิดโรคหัวใจ ลดความดันโลหิต หรือภาวะ Heart Attack แปด ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีวิตามินซีสูง วิตามินซีมีส่วนสำคัญในการต่อต้านอนุมูลอิสระ หรือเรียกว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันให้สูงขึ้น เก้า ช่วยด้านชะลอวัย บำรุงผิวพรรณ ให้ดูสวยดูดีดูอ่อนกว่าวัย สิบ ช่วยระบบย่อยอาหาร ช่วยขบวนการเมตาบอลิซึมทำงานได้ดี มีองค์รวมของวิตามินหลากหลายชนิด สิบเอ็ด บำรุงดวงตา ในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีแคโรทีนอยด์ มีลูทีน ช่วยบำรุงเรตินา ป้องกันต้อกระจก ทำให้ดวงตามีสุขภาพดี ได้ฟังสาระประโยชน์ของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่แล้ว อย่าลืมหามารับประทานบ่อยๆ หรือทุกวันนะคะ เพราะว่านอกจากอร่อยและยังมีคุณค่าทางสารอาหารให้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ